ยังอยู่ในเรื่องของของขวัญนะคะท่านผู้ชมคะทางมูลนิธิศาลหลักเมืองจันทบุรีค่ะมอบทุนและของขวัญนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รวมถึงในช่วงวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ใกล้จะถึงนี้ด้วยค่ะ โดยที่ศาลหลักเมืองจันทบุรีค่ะนายถนอมทรัพย์ลีเลิศรัชบดีประธานกรรมการศาลหลักเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมกันในการมอบรถจักรยานค่ะจำนวน หกสิบ คันเตียงผู้ป่วยแบบไฟฟ้า
ครับ
สี่ เตียงและทุนการศึกษาแก่โรงเรียนจำนวน ห้า แห่งนะคะ ซึ่งพร้อมกันนี้ทางคณะกรรมการศาลหลักเมืองจันทบุรีก็ยังได้ร่วมกันส่งมอบหมวกกันน็อกค่ะอีกจำนวน หนึ่งร้อย ใบนะคะส่งมอบให้กับทางท่านพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีเพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในช่วง เจ็ด วันอันตรายเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งทางด้านท่านพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีท่านก็เปิดเผยนะคะว่าในปีนี้ทางมูลนิธิศาลหลักเมืองก็ยังคงร่วมกับทางตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีในการจัดซื้อหมวกกันน็อกเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชน ที่สวมหมวกกันน็อกนะคะเพื่อความปลอดภัยอยู่เป็นประจำค่ะซึ่งประชาชนก็สามารถมาขอรับได้เลยนะคะหมวกกันน็อกใบใหม่จากทางศาลหลักเมืองเนี่ยนะคะ
ครับ
มารับได้เลยที่ด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะแต่ถ้าหากว่าท่านใดที่ไม่สวมหมวกกันน็อกก็มีแจกเหมือนกันนะคะท่านบอกว่าถ้าใครไม่สวมหมวกกันน็อกก็แจกเหมือนกันแจกเป็นใบสั่งนะคะแจกไปเลยใบสั่งเพราะว่าทำผิดกฎหมายนะคะที่ต้องทำแบบนี้เนี่ยท่านบอกว่าเป็นเพราะว่าเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงความปลอดภัยของประชาชนทุกคนอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยขับขี่อย่างปลอดภัยและปีใหม่นี้อุบัติเหตุเป็นศูนย์นะคะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
และทางนี้ค่ะในช่วงของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาทางคณะกรรมการศาลหลักเมืองจันทบุรีได้มีการนิมนต์พระสงฆ์
ครับ
ห้าสิบแปด รูปร่วมสวดมนต์ถวายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเพื่อให้ทรงหายจากอาการประชวรโดยเร็วโดยกิจกรรมนั้นก็จะจัดขึ้นที่ศาลหลักเมืองจันทบุรีค่ะ